หลายคนอาจจะรู้อยู่แล้วว่าตั้งแต่วันแรกที่เขาเข้ามาที่เขาบอกว่าให้เปลี่ยน จากความสงสัย
อืม
เป็นความเชื่อ
ถูกต้อง
อันนี้คือสิ่งที่ ผมว่ามันเปลี่ยนลิเวอร์พูลไปตลอดกาล
อืม
และผมว่าไม่ใช่แค่ยุคของเจอร์เก้น คล็อป มันจะเป็นตลอดกาลจริงๆของคนที่เชียร์ลิเวอร์พูลในยุคนี้แล้วต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าผมว่า
อืม
culture ของสโมสร มันถูกเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
จาก แค่ตอนแรกที่เป็น ผมรู้สึกว่าตอนแรกลิเวอร์พูลมันก็เป็นสโมสร ที่มากกว่าสโมสรฟุตบอลอยู่แล้วเป็นสโมสรที่มีความอบอุ่นเป็นสโมสรที่ มีอะไรหลายอย่างที่ไม่เหมือนกับสโมสรอื่น แต่ผมว่าหลังจากที่คล็อปเข้ามา มันเป็นครอบครัวมากยิ่งขึ้น มันมีความใกล้ชิด ของทุกฝ่ายทุกแผนก
อืม
ทั้งในสโมสร กับแฟนบอล ทุกอย่างมันใกล้ชิดกันมากขึ้น ไม่รู้ว่าด้วย โลกโซเชียลในปัจจุบันด้วยไหม
อือหืออือหือ
แต่ท้ายสุดแล้วผมกลับมองว่า หลักๆเลยคือความรู้สึก ของเจอร์เก้น คล็อปที่ ส่งมาถึงเรา
พลังนะมันคือพลังที่แบบ
เราอยู่ในจอทีวี
อืม
เรารับความรู้สึกของเจอร์เก้น คล็อปได้ขนาดนั้น
อืม
แล้วคนในสโมสรลิเวอร์พูลล่ะ ที่อยู่ข้างเขา
อืม อืม
จะรับพลังได้ขนาดไหน เขาคือคนที่มีพลังบวก เยอะมาก
อืม
ๆล่าสุดผมโชคดีมากขอพูดตอนนี้เลยกันว่า
อืม
ที่ผมไปดูนัดชิงคาราบาวคัพ
โอ้โหไวรัลไปทั่วโลก
ทั่วโลกเมื่อวันที่
ทั่วโลก
25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
อืม
ผมได้เจอกับ เจอร์เก้น คล็อป ครั้งแรกแล้วกันเรียกว่าครั้งแรกก่อนหน้านั้นเคยเจอแบบไกลๆ
อืม
เคยเจอห่างๆ ไม่เคยเข้าไปประชิดตัวขนาดนั้น ไม่เคยได้สัมผัสมือ เหมือนในครั้งนี้ไม่เคยพูดกับเขาเหมือนในครั้งนี้
อืม
ต้องเล่าย้อนกลับไปก่อนเลยว่าวันนั้นคือวันที่ 25 กุมภาพันธ์นัดชิงคาราบาวครับผมก็บินไปเพื่อชมการแข่งขัน ต้องบอกว่าโชคดีที่บ้านภรรยาผมคุณแม่ภรรยาผมเขารู้ว่าผมชอบลิเวอร์พูลแล้วก็เรียกว่าบ้าเลยล่ะ <laughs> เขาก็เลยให้ผม เป็นตั๋วพิเศษที่ไปนั่งอยู่หลังผู้บริหาร
ครับ
เพราะว่าลิเวอร์พูลเลยล่ะ
อืม
คุณแม่ภรรยาก็จัดให้นะครับก็ไปอยู่หลังผู้บริหาร
อืม
พอเกมจบ แถวหน้าสุดแน่นอนก็จะมีคุณเสถียร ผู้บริหารของเจ้าของของคาราบาวกรุ๊ปนะครับแล้วก็มีคุณแม่ภรรยาผมคุณณัชมัย รองประธานแล้วก็น้าแอด3คนที่อยู่ตรงนั้น
อืม
ที่จะเป็นผู้มอบถ้วยให้กับนักเตะ
ครับ อืม
หลังจากที่เขาเห็นผมเชียร์มาทั้งเกม และลิเวอร์พูลกลับมาเป็นฝ่ายชนะได้เนี่ย เขาบอกผมเลยว่านิวลงมายืนด้วยกัน อ้อมีคนหนึ่งคือคุณกลม
อ่ะโอเคพี่กรม
คุณกลมก็เป็นฝ่าย marketing
ครับ
แล้วก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกัน
อืม
เขาก็บอกผมว่าอ่ะนิวมายืนอีกคนหนึ่งเป็นคนที่5ตอนนั้นคืออารมณ์ในสนาม มันพุ่งพล่านไม่ไหวแล้วอะลงมาเลยผมก็เลย กระโดดลงไปยืนแถวแรกกับเขา แล้วนักเตะก็เดินขึ้นมา ฟานไดค์ขึ้นมาก่อนฟานไดค์ขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่งเป็นเจอร์เกนคล็อปเดินขึ้นมา เอาเป็นว่านักเตะระดับโลกแค่ไหนก็แล้วแต่ พอเจอร์เกนคล็อปขึ้นมาทุกสายตาไปอยู่ที่คล็อป
รัศมีออร่าต่างๆอยู่ที่ผู้ชายคนนี้
โอ้โห ความธรรมดาของเขาอะ
เออ
แต่มันกลับกลายเป็นว่า เขาพิเศษเหลือเกินเราก็หันไปมองเขา
พิเศษ อืม
ทั้งที่ฟานไดค์อยู่ข้างผมนะ
อือฮึ
ผมสามารถเอื้อมมือไปจับไปแตะไปกอดเขาได้เลย
อืม
แต่สายตาผมหันไปอยู่กับเจอร์เกนคล็อปคนเดียวจนกระทั่งเขายืนมาหยุดหน้าผม
อืม
แล้วในใจของแฟนลิเวอร์พูลคนหนึ่งอะ ที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ face to face เผชิญหน้ากับผู้ชายที่ทรงอิทธิพลที่สุดในลิเวอร์พูลเรียกว่าตลอดกาลคนหนึ่งก็ว่าได้ อึ้ง แล้วแบบ ทำตัวไม่ถูก
อืม
คล็อปยื่นมือมา ก็เลยจับมือคล็อป เขาคงนึกว่าผมเป็นผู้บริหารสักคนนึง <laughs> อะไรสักอย่าง
อะไรสักอย่าง <laughs> โอเคโอเค
ซึ่งเขาคงงงว่า
เออ ไอหนุ่มคนนี้เป็นใคร <laughs> โอเค
ไอ้นี่ไอ้หนุ่มคนนี้มายืนอะไรตรงนี้แต่ก็อ่ะแถวผู้บริหาร
โอเค
จับมือหน่อย
อืม
พอจับมือเสร็จปุ๊บ ผมมองหน้าเขา ผมพูดกับเขาคำที่ผมลงใน IG แหละ ผมคิดอะไรไม่ออกนะว่าผมจะพูดอะไรมันเป็นความรู้สึกล้วนๆที่พูดขึ้นมาว่า ขอบคุณ Thank you Klopp Thank you for the best 9 years of football แค่นี้เลย และกลายเป็นว่าคล็อป มองหน้าผมขึ้นมาแล้วยิ้ม ด้วยสายตาที่ว่า มึงคือลิเวอร์พูลนี่หว่า
อืม
มึงคือลิเวอร์พูลตัวจริงที่แบบ
อืมอืม
ในสายตาผมเห็นเลยเขาแบบเป็นประกายขึ้นมาเลยว่า มึงคือลิเวอร์พูลแล้วดึงผมไปกอด
โอ้โห
ผมแบบ พี่ยักษ์ผมแบบ น้ำตาแบบ
เออ
ซึมแล้วแบบน้ำตาไหลอ่ะ
อืม
มันคือแบบ พลังจากเขามันส่งเข้ามาในตัวผมแบบ พูดแล้วเหมือนแบบหนังซูเปอร์ฮีโร่อะแต่แบบ เข้ามาแบบด้วยช่วงเวลาแค่ไม่กี่วินาทีอ่ะ
อืม
แต่มันสุดแบบ ตายตายเลย ผมแบบโอ้โห
เขาบอกว่าหนึ่งใน พลังการส่งต่อที่ดีที่สุดของมนุษย์เรานะ คือการกอดนะ
ครับ
การกอดนี่แหละเพราะว่าด้วยตามหลักวิทยาศาสตร์อะ ด้วยเนื้อหนังอะไรมันตรงกันไออุ่นอะไรมันส่งถึงกันอะไรต่างๆนานา แต่ผมว่า กอดจากคล็อปเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ ใครก็ตามแต่ที่เกี่ยวข้องกับลิเวอร์พูล อยากจะได้ รับรู้ความรู้สึกนั้นจริงๆเพราะเราเห็นอยู่ทุกๆสัปดาห์นะ
เขากอดทุก
เขากอด
นักเตะทุกครั้ง
นั่นคือแบบเป็นหนึ่งใน อะไรอะ ความสำคัญของสโมสรเลยอะคล็อปฮักเนี่ย
วันนั้นน่ะ ถ้าย้อนกลับไปวันนัดชิงวันนั้นที่เราเสมออยู่ 0-0
อืม
แล้วต้องยอมรับว่าวันนั้น 11 ตัวจริงของเราเป็นรอง ด้วยรายชื่อต่างๆไม่ใช่แค่11ตัวจริงตัวสำรองทั้งหมดเป็นรองแบบ
อืม
ไม่ใช่แค่เป็นรองแบบธรรมดาเป็นรองมากๆเด็กทั้งนั้นเลย
เด็กๆเยอะเยอะเต็มไปหมดโอเค
เรากลายเป็นว่าโอ้โห ในใจเราแบบถามว่ามีข้อสงสัยในใจไหมคล็อปบอกไม่ให้มีแต่มันก็มีนิดๆแหละว่า
ธรรมดา
จะสู้ได้วะ
ธรรมดาธรรมดา
แต่มาถึงนี่แล้ว สิ่งเดียวที่เชื่อมั่นคือเจอกันคล็อป
อืม
enjoy กับมันดูอย่างสนุก
อืม
เสร็จปุ๊บเนี่ย เราดูในสนามแล้วแบบโอ้โหมันมานี่หว่าเด็กทุกคนเอาหมดยิ่งตอนเปลี่ยนตัวตอนทดเวลาตอนต่อเวลาพิเศษเนี่ยโอ้โห
อืม
ทำไมเปลี่ยนแบบนั้นวะคำถามผมเชื่อว่าแฟนลิเวอร์พูลทั้งโลกจะมีคำถามกับเจอร์เก้นคล็อปว่าทำไมเปลี่ยนแบบนั้น
อืม โอ้ทำไมเอาเด็กลงมาหมดเลยวะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วมันจะสู้ได้ยังไง
อืม
จะโดนยิงสิแต่สิ่งที่คล็อปทำคือเอาเด็กลงไปวิ่งเอาพลังหนุ่มลงไปวิ่ง
อืม
แล้วต้องการฟาวล์ที่หวังผลได้
อืม
และต้องการลูก corner ที่หวังผลได้
ขอหมัดน็อกสักทีนึงอืม
แล้วมันได้จริงๆแล้วสิ่งที่คล็อปตะโกนอยู่ข้างสนาม ไม่ใช่เหมือนโค้ชทั่วไปที่สั่งว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นทำอย่างนั้น วันนั้นคล็อปไม่ได้พูดอย่างนั้นเลยคล็อปพูดแค่ว่า ขอบคุณ พวกนายเก่งมากพวกนายดีมากพวกนายทำดีที่สุดแล้วดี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 แล้วคือเป็นการชมเป็นการให้กำลังใจ
อืม ดีแล้วลุยต่อดีแล้วอืม อืม อืม
เด็ก17 18 19ที่ลงไปวิ่งในสนามแล้วได้กำลังใจจาก ผู้ชายที่ทรงอิทธิพลที่สุดในลิเวอร์พูลแล้วยิ่งเด็กพวกนั้นเป็นเด็กลิเวอร์พูล ถวายชีวิต แล้วมันวิ่งแบบ โอ้โหจนได้ลูกเตะมุมจนได้อะไรที่มาลุ้นได้แล้วมันก็ได้จริงๆมันกลายเป็นโอ้โหทำไมคุณเป็นคนธรรมดาที่แสนพิเศษขนาดนี้ผมไม่เข้าใจแล้วแบบ
อืม
เจอร์เก้น คล็อปแบบ บ้าไปแล้ว